สวัสดีครับ คลิปนี้ เป็นคลิปที่สามนะครับ เกี่ยวกับทักษะในการทำธุรกิจเครือข่ายออนไลน์ของหงทองแปดแปดแปดนะครับ รู้มากแต่อย่าพูดหมด รู้หมดแต่อย่าพูดมาก จงพูดในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่เคยฟัง จงฟังในสิ่งที่คนอื่นเขาพูดนะครับ นี่คือทักษะนะครับ พอเรามีสายงานเริ่มเกิดขึ้น พอเรามีรายได้ พอเรามั่นใจในผลิตภัณฑ์นะครับ หวงจือหงทองแปดแปดแปด เราจะขับเคลื่อนอย่างไร เราจะแนะแนวให้ทีมงานของเราอย่างไง เราจะถ่ายทอดส่งต่อ เรื่องระบบให้ผู้นำของเรากรอกไปสมัครยังไง นี่คือทักษะและทักษะมันมีหลายด้านนะครับ ผมจะพูดถึงเรื่องของผลิตภัณฑ์ การนำเสนอ การบริหารทีม อย่างนี้ก็คือเป็นทักษะเหมือนกันนะครับ คำพูดคำจาเกี่ยวกับจะโทรหาทีมงานก็ไม่ควรจะโทรนานเกินไป แล้วก็ควรคุยในเรื่องอะไรบ้างนะครับ อันนี้คือทักษะ ถ้าเราอยู่ด้วยกันหลายคนนะครับ กับกลุ่มเป้าหมาย เราควรจะแยกกลุ่มมาคุยเป็นกลุ่มละ สองสาม คนดีไหมในยุคโควิดอย่างนี้นะครับ ในห้องประชุมในห้องบรรยายเราจะ ทำอย่างไงให้เป็นตัวอย่างแก่ทีมงานของเราที่จะเข้าถึงบริษัทหงทองแปดแปดแปดและเกิดความเชื่อมั่น ทักษะของเราต้องมีพริ้วด้วยวาจาด้วยคำพูดด้วยเทคนิคต่างๆ อย่างเช่นบางคนเขาก็จะถามเรื่องรายได้เรื่องแผนเราจะคุยยังไง อย่างเช่นเรื่องแผนเราอยากคุยนานนะครับ ในโทรศัพท์ก็ดีในที่ ในที่ที่คนใหม่ใหม่กิ๊กเลยที่ไม่ค่อยรู้เรื่องแผนเอาแค่ว่าดื่มในนามบัตรส่วนลดนะครับ ดื่มในนามทำทำบัตรส่วนลดไว้และก็ดื่มสมุนไพรแล้วจะมีรายได้ไปแนะนำคนได้ขวดละห้าร้อยเป็นต้นถ้าเขาอยากรู้เรื่องแผนการตลาดเราก็ค่อยเขียนใส่กระดาษ เอ สี่ ให้บอกว่ามีตำแหน่ง silver ได้วันละ เจ็ดพันห้าร้อย คือแนะนำซ้ายขวา คนละขวดนะครับ คนละขวดซ้ายขวาเราได้ หนึ่งพันสองร้อย บาท อย่างนี้เป็นต้น หรือตำแหน่งโกเราเปิด หนึ่งหมื่นห้าพัน แนะนำซ้ายขวาเราได้ เจ็ดพันสองร้อย อย่างนี้เขาเรียกว่าทักษะในการพูดเรื่องแผน ทักษะในการพูดเรื่องผลิตภัณฑ์หวงจื้อ อย่างเช่นเราจะบอกว่าหวงจื้อเป็นผลิตภัณฑ์ของคุณหมอสถาพรนะครับ เป็นนวัตกรรมยุคใหม่นะครับ ที่เข้าห้องแลบสกัดโดย โดยคุณหมอนะครับ ที่มีห้องวิจัยนะครับ สมุนไพร เจ็ดสิบแปด ชนิดนี่ทานแล้วมีความเข้มข้นมากนะครับ เหนือกว่าสมุนไพรตัวอื่นมีโลละเป็นล้านอยู่ในตรงนั้น แล้วถ้าเกิดเขาคนอื่นเขาถามว่าขวดเท่าไหร่ แล้วก็คงจะใช้ทักษะง่ายๆว่าเออถ้าพูดถึงเหมือนแพงก็แพงเหมือนถูกก็ถูก ถ้ากินแล้วเห็นผลภายในขวดสองขวดเขียขวดละหมื่นก็คุณคิดว่าแพงไหม แต่ที่นี่มัน ไม่แพงหรอกครับ อยู่ในแค่ทำบัตรส่วนลดก็มีขวดละ สองพันห้าร้อย เป็นต้น ถ้ามีคนถามว่ากี่ขวดหายนะครับ กี่ขวดหายเราก็ตอบว่าแล้วแต่โรคแล้วแต่อาการหนักเบา ถ้าเขาว่ารักษาโรคอะไรบ้าง ถามกลับเลยครับว่าคุณเป็นโรคอะไรบ้าง อย่างเช่นเขาบอกว่าเป็นเบาหวานเป็นความดัน หลายคนเขากินแล้ว ดีขึ้น หลายคนเขากินแล้วหาย เข้าไปดูในคลิปสิครับ ในคลิปของ YouTube ที่กลุ่มพวกที่ดื่มกินผลิตภัณฑ์หัวจือของเรานี่มีมากมายอย่างเช่น ผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานเป็นมะเร็งเป็นโรคต่างๆนี่ก็มีเยอะแยะนะครับ อันนี้คลิปนี้ทักษะก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ